ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกค่ะได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการความร่วมมือลงพื้นที่แปลงนาน้ำลึกหาแนวทางจัดการตอซังข้าวนะคะลดการเผาและลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ภายใต้การอำนวยการของนายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกค่ะได้มอบหมายให้ทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครนายกสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายกร่วมกับสถานศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่แปลงทำนาข้าวน้ำลึกบริเวณหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกเพื่อศึกษาแนวทางการบริหารจัดการตอซังข้าวที่มีปริมาณมากยาวแล้วก็เหนียวการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาและคิดค้นเครื่องจักรกลในการตัดย่อยและอัดตอซังข้าวเป็นก้อนฟางเพื่ออำนวยความสะดวกในการนำตอซังออกจากพื้นที่นาช่วยลดการเผาตอซังข้าวหลังฤดูเก็บเกี่ยวอันเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และมลพิษทางอากาศ ในโอกาสนี้ค่ะนายสรรเสริญคำทองนายอำเภอปากพลีก็ได้นำคณะส่วนราชการลงพื้นที่พร้อมกับนำเสนอข้อมูลการทำนาข้าวน้ำลึกในอำเภอปากพลีแล้วก็ชี้แจงปัญหาอุปสรรคที่เกษตรกรประสบในการจัดการตอซังข้าวตลอดจนย้ำถึงมาตรการของจังหวัดนครนายกในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม